คำทำนายสิบความฝัน ใครฝันแบบนี้แสดงว่าท่านกำลังจะเป็นเศรษฐี เข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าช่วงนี้มีใครฝันอะไรแปลกๆกันบ้างหรือเปล่า บางทีความฝันของคุณกำลังบอกอะไรบางอย่างในอนาคต ตามที่คำทำนายโบราณได้ว่าไว้ก็เป็นได้ หากคุณฝันเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งในสิบความฝันต่อไปนี้ แสดงว่าคุณกำลังจะกลายเป็นเศรษฐีในไม่ช้า ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง หากฝันเห็นพญานาค หรืองูใหญ่ หรือมังกร ตามคำทำนายโบราณว่าไว้ แสดงว่าท่านเป็นคนมีบุญ จะได้ลาภก้อนโต สอง หากฝันว่าเห็นปลา หรือได้จับปลา คำทำนายว่าไว้ ท่านจะมีโชคลาภ จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับจำนวนปลาที่จับได้ในฝันนั้น สาม หากฝันเห็นไก่ เล้าไก่ ลูกเจี๊ยบ หรือกำลังเอาไก่นั้นมาปรุงอาหาร คำทำนายว่าไว้ จะมีคนนำโชคลาภมาให้จากต่างแดนส่งตรงถึงหน้าบ้าน หรือจะได้ลาภจากคนแปลกหน้าค่ะ สี่ หากฝันเห็นกบ คางคก เขียด หรืออึ่งอ่าง หรือฝันว่าได้ยินเสียงร้องของสัตว์เหล่านี้ คำทำนายว่าไว้ ท่านกำลังจะมีโชคลาภมากน้อยตามจำนวนที่ได้ยินหรือได้เห็นในฝันนั้น ห้า หากฝันเห็นสร้อยคอทองคำ หยก กำไล แหวน เครื่องขัดมัน คำทำนายว่าไว้ จะมีความเป็นมงคลแก่ตัวผู้ฝัน จะได้ลาภในสามวันเจ็ดวันค่ะ หก หากฝันว่าได้เห็นสัตว์ปีก หรือฝันว่านกบินมาหา หรือฝันว่าได้จับนก คำทำนายว่าไว้ จะมีโชคลาภมาหาผู้ฝันถึงเรือน ท่านจะได้ลาภก้อนโต หรืออาจจะได้พบมิตรบริวาร มีบารมีในทางสังคม ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จลุล่วงค่ะ เจ็ด หากฝันเห็นคนที่จากไป คำทำนายโบราณว่าไว้ เป็นเรื่องที่ดี ผู้ฝันจะมีโชคลาภ เพราะผู้มีบุญเท่านั้นที่จะฝันถึงผู้ล่วงลับ แปด หากฝันเห็นกุ้งหอยปูปลา หรือสัตว์น้ำมากมี คำทำนายโบราณท่านว่า จะได้โชคลาภมากมายตามจำนวนที่พบเจอในฝัน ผู้ฝันจะได้โชคจากงานที่ทำ อาจจะได้โยกย้ายตำแหน่งที่เป็นหลักแหล่งดีกว่าเดิม หรืออาจจะได้มิตรบริเวณในที่ทำงานเพิ่ม เก้า หากฝันเห็นตัวเอง หรือคนรอบข้างเจ็บป่วย คำทำนายว่าไว้ เป็นฝันที่ดี ยิ่งเจ็บป่วยมากก็ยิ่งดี คนที่ท่านฝันถึงจะนำโชคลาภ บุญบารมีมาสู่ และ สิบ หากฝันเห็นอวัยวะลับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย หรือฝันว่าได้จับต้อง ค่อนข้างเป็นความฝันที่แปลก และคนไม่ค่อยฝันกัน แต่หากท่านใดฝันแบบนี้ มีคำทำนายว่าไว้ ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต ได้จับเงินก้อนใหญ่ตามที่คาดหวังใน สามวัน เจ็ดวัน แต่ความฝันนี้ห้ามเล่าให้ใครฟังเดี๋ยวความฝันจะไม่ขลังนะคะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ